พุทธเจ้าท่านแสดงธรรมะนะ ท่านบอกว่าเวลาเนี่ย เวลาวันคืนเวลาเนี่ยเปรียบเหมือนยักษ์ บอกวันคืนเวลาที่ล่วงไปเนี่ยเปรียบเหมือนยักษ์ เขาเรียกว่าพญามัจจุราชหรือพญายมราชคือเหมือนยักษ์ ไอ้ยักษ์ตัวนี้เขาเรียกว่ายักษ์กาลเวลาเขาเรียกปฏิจจสมุปบาท เขาบอกจะปฏิสมุปบาทโยมก็หัวอื้อเลย คือปฏิสมุปบาทก็แปลว่าวนเวียน เวลาเนี่ยทำให้วนเวียน ย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่อยู่เรื่อย ไม่จบไม่สิ้นกลับมาตั้งต้นใหม่เหมือนนาฬิกาเนี่ย ปฏิสมุปบาทเหมือนนาฬิกา สมมติว่าตอนเนี้ยสามโมงสามสิบสามนาที แล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องกลับมา สามโมงสามสิบสามนาทีอีก เขามันอยู่เงี้ยมันไม่มันไม่เดินไปไหนหรอกมันก็วนของมันเนี่ยเวลาคือมันมันก็อย่างเงี้ยแต่ที่มันวนมาเนี่ยมันแต่วนของมันเนี่ย ของมันเนี่ยแต่มันมีความหมายของมัน พอมันวนมาบ่อยๆนะหลายๆชั่วโมงไปเราก็แก่เข้าไปเรื่อย สมมติว่าเรานั่งอยู่เนี่ยเมื่อยอยู่เรื่อยพอมันวนมา อีกสามสิบสามนาทีมันก็เมื่อยขึ้นไปเรื่อย ไอ้เมื่อยขึ้นมาแสดงว่าอนิจจังมันเกิดแล้วทุกขังมันเกิดแล้ว มันก็แก่ขึ้นมาเรื่อย ถ้าเกิดเรานั่งไปให้มัน มันวนขึ้นมาถึงสามสิบสาม สามโมงสามสามเนี่ย เราคงไม่ไหวแล้ว แต่ถ้ามันวนไปถึงปีล่ะ เราก็จะแก่ไปปีมันวนไปถึงสิบปีเราก็แก่ไปสิบปี แต่ไอ้ตัวเวลาเนี่ยมันก็กินของเราเรื่อยเรื่อยจนเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเรา เมื่อตอนเด็กๆนี่มันก็สามโมงสามสิบสามนาที ไอ้วันนี้ก็มาสามสิบสามนาทีแล้ว แต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้เนี่ยมันมากี่รอบแล้ว ที่มันวนมาถึงวันนี้อ่ะ เมื่อสมัยเราห้าขวบใช่ไหมฮะเมื่อสมัยเราห้าขวบก็ก็มาตรงนี้ก็สามโมงสามสิบสามนาที อ่าเมื่อตอนเราห้าขวบโยม แต่ตอนนี้อายุเราเท่าไหร่ห้าสิบกว่าขวบหกสิบกว่าขวบเนี่ยมันก็สามชั่วโมงสามสิบสามนาทีเอ๊ะ ทำไมมันตัวไม่เท่ากัน เออทำไมผมมันเปลี่ยนสีเมื่อก่อนมันดำอ่ะ ไอ้แต่ก่อนมันฟันเดิมไอ้นี่มันฟันใหม่อ่ะ ก็ไอ้ชั่วโมงสามชั่วโมงสามสิบสามสามสิบห้านาทีเหมือนกันแต่นั่นเมื่อก่อนห้าปีมันก็สามโมงสามสิบห้านาทีสามสิบสามนาที ไอ้นี่แต่ว่าตอนนี้มัน ก็เวลาเดียวกันนี่แหละ ใช่ไหม เวลาเดียวกันนี่เองแต่ว่ามันหมุนเวียนมากินเราซะจน ไอ้ตัวนั้นหายไปแล้วโยม มันก็ไอ้สามโมงสาม